จะเกิดอะไรขึ้นหากอิบลีสหัวหน้าสูงสุดของเหล่าชัยฏอนมารร้ายที่สุดของความเลวทรามต่ำช้าอยากที่จะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับมัน อิบลีสหรือลูซิเฟอร์ในศาสนาคริสต์ซึ่งก็คือหัวหน้าสูงสุดของเหล่าบรรดาชัยฏอนหรือซาตานที่มีความเลวทรามต่ำช้าที่สุดในหมู่มวลบรรดาชัยฏอนทั้งหลายซึ่งครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะมาอยู่ในสภาพเช่นนี้มันได้เป็นผู้ที่เคยเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์มากที่สุดผู้หนึ่งมันรู้จักถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์มันรู้ถึงคุณลักษณะและพระนามมากมายที่สวยงามของพระองค์แต่เมื่อเหตุการณ์หนึ่งได้มาถึงจุดที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาคือการที่อัลลอฮ์นั้นทรงสั่งให้มันก้มกราบอาดัมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดินตัวของอิบลิสนั้นได้ปฏิเสธคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และถือตัวว่ามันถูกสร้างมาจากไฟจะให้ก้มกราบดินได้อย่างไรดังนั้นมันจึงถูกขับไล่ออกจากสวรรค์และถูกต่อเวลาจนกว่าจะถึงวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลกเพื่อที่จะได้ล่อลวงลูกหลานของอาดัมลงนรกไปกับมันให้ได้มากที่สุดตามที่มันได้ขอไว้ ทีนี้กลับมาที่หัวข้อจะเกิดอะไรขึ้นหากอิบลิสหัวหน้าสูงสุดของเหล่าบรรดาชัยฏอนมารร้ายที่สุดของความเลวทรามต่ำช้าอยากที่จะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้กับมันซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในความคิดของผมอยู่ช่วงหนึ่งเช่นกันเพราะจากที่ตัวผมเองนั้นได้อ่านอัลกุรอานและค่อยๆพิจารณาถึงความหมายในแต่ละอายะพระองค์อัลลอฮ์ได้พูดถึงความเมตตาของพระองค์อยู่ตลอดและมุสลิมอย่างเราๆนั้นก็รู้ถึงความเมตตาของพระองค์กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วด้วยเหตุนี้จึงเกิดความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของผมว่าหากอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตามากที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าอิบลีสที่เป็นสิ่งถูกสร้างหนึ่งของพระองค์เป็นบ่าวตนหนึ่งที่เคยเคารพภักดีต่อพระองค์และวันนี้ได้เดินหลงทางได้กระทำบาปจะเกิดอะไรขึ้นหากมันได้ทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้อภัยโทษให้กับมันอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าจงเตาบัตกับเนื้อกับตัวต่อพระองค์ก่อนที่วิญญาณนั้นจะถึงลูกกระเดือกหรือออกจากร่างหรือจนกว่าดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นเป็นสัญญาณว่าหมดเวลาแล้วสำหรับการกลับเนื้อกลับตัว ซึ่งทุกวันนี้อิบลิสนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่และจะยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นและทุกชีวิตดับสูญไปเพราะฉะนั้นมันจึงมีเวลามากมายมีเวลามากที่สุดในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์และด้วยตัวของอิบลิสนั้นคือต้นเหตุที่ทำให้นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามต้องฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์คือต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์อย่างเราๆต้องทำชั่วทำบาปต่างๆด้วยกับการยุยงของมันซึ่งหากเราคอยตามมันไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะเป็นชาวนรกในที่สุด เพราะฉะนั้นหากเราไม่ต้องเป็นชาวนรกก็จะเป็นสิ่งที่ดี หากเราไม่ทำบาปก็จะเป็นสิ่งที่ดี หากเราไม่ต้องถูกยุยงให้ทำบาปก็จะเป็นสิ่งที่ดี และหากอิบลีสได้กลับเนื้อกลับตัวกลับไปเป็นผู้ศรัทธาที่ไม่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์เพื่อที่จะได้ไม่มาเป็นตัวยุยงให้เราได้ทำชั่ว นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดี ด้วยเหตุของการสงสัยในหัวข้อที่ว่ามานั้นทำให้ผมได้ไปเจอบทความหนึ่งในหนังสือตับลีสในหัวข้อของยินชีวิตที่ลึกลับของอาจารย์บรรจงบินกาซัน โดยมีเนื้อหาว่าอิบลีสได้กล่าวว่าอิบลีสนั้นได้พบกับนบีมูซาและได้กล่าวกับมูซาว่าอัลลอฮ์ได้ทรงเลือกท่านสำหรับสารของพระองค์และทรงพูดกับท่านโดยตรงฉันเป็นหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้างฉันได้ทำผิดและต้องการจะสำนึกผิดดังนั้นช่วยขอไถ่โทษต่ออัลลอฮ์ต่อพระองค์ให้ฉันหน่อยทั้งนี้เพื่อที่พระองค์จะได้ทรงหันมายังฉันนบีมูซาจึงได้วิงวอนขอต่อพระเจ้าของเขาและได้ถูกบอกว่ามูซาเจ้าได้รับตามที่เจ้าขอแล้วนบีมูซาได้พบอิบลีสและได้บอกมันว่าเจ้าได้ถูกบัญชาให้ก้มกราบต่อหลุมฝังศพของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและพระองค์จะหันมายังเจ้า แต่มันด้วยความที่เป็นอิบลีสมันหยิ่งยโสและเริ่มโกรธพร้อมกับกล่าวว่าฉันไม่ก้มกราบต่อเขาในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่และจะให้ฉันไปก้มกราบได้อย่างไรในตอนนี้ที่เขาได้ตายไปแล้ว ดังนั้นอิบลิสจึงกล่าวว่ามูซาท่านมีสิทธิ์ที่จะขอไถ่โทษต่อพระผู้อภิบาลของท่านจงนึกถึงฉันในสามโอกาสด้วยกันเมื่อฉันไม่ได้ถูกทำลาย จงนึกถึงฉันเมื่อท่านโกรธฉันจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของท่านและตาของท่าน ฉันจะอยู่ในตาของท่านและฉันจะไหลอยู่ในกระแสเลือดของท่านจงนึกถึงฉันเมื่อตอนที่ท่านพบกับศัตรูแบบซึ่งหน้าฉันจะมายังลูกหลานของอาดัมเมื่อเขาพบศัตรูแบบซึ่งหน้าและเตือนเขาให้นึกถึงลูกหลานของเขาภรรยาของเขาเขาและครอบครัวของเขาจนกระทั่งเขาหันหลังกลับจากการระวังการนั่งกับผู้หญิงที่เจ้าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องด้วยฉันจะเป็นผู้นำสารของนางมายังท่านและเป็นผู้นำสารของท่านไปยังนาง จากบทความเมื่อสักครู่ทำให้ตัวผมเองได้หายสงสัยจากสิ่งที่เคยสงสัยอยู่อย่างหมดสิ้นที่ครั้งหนึ่งอิบลิสนั้นเคยอยากที่จะกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ครั้งหนึ่งอิบลิสนั้นอยากที่จะกลับไปเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อีกครั้งแต่ด้วยความหยิ่งยโสของมันด้วยความที่มันคิดว่ามันถูกสร้างมาจากไฟที่เหนือกว่าดินมันจึงปฏิเสธคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ทั้งทั้งที่อัลลอฮ์นั้นทรงพร้อมที่จะรับการกลับเนื้อกลับตัวของมัน ถึงตรงนี้แล้วพวกเราผู้ศรัทธาได้เห็นถึงความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือไม่ ขนาดอิบลีสหัวหน้าของเหล่าชัยฏอนมารร้ายที่สุดของความชั่วที่ตั้งแต่มนุษย์คนแรกยังมนุษย์คนสุดท้ายของโลกที่จะไม่มีใครสามารถชั่วช้าได้เท่ากับมัน หากมันต้องการที่จะกลับเนื้อกลับตัว พระองค์ก็พร้อมที่จะรับการเตาบัตของมัน เพราะแท้จริงความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นมีมากยิ่งกว่าความโกรธของพระองค์ หากวันนี้หรือวันที่ผ่านๆมาท่านได้กระทำบาปใดไป อย่าลืมที่จะขออภัยโทษและเตาบัตตัวต่อพระองค์นะครับ อินชาอัลลอฮ์